นี่คือบ้านแห่งความสงบ ที่อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ท่ามกลางหุบเขาและสายหมอกของธรรมชาติ บ้านพักตากอากาศที่โอบล้อมด้วยสวนสีเขียว วิวภูเขาสวยทุกฤดู มีบรรยากาศเงียบสงบ มีความเป็นส่วนตัวสูงมาก เหมาะสำหรับพักผ่อน หรือใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติจริงๆ ที่นี่คุณจะได้สัมผัสทั้งวิวภูเขาสวยขจี และสระน้ำที่สะท้อนภาพฟ้าใส ไม่ว่าจะเป็นมุมมองไหน ก็เต็มไปด้วยความสุข ความสงบที่หาได้ยากในชีวิตประจำวัน บ้านแห่งความสงบ แม่อายเชียงใหม่ อีกหนึ่งทำเลทองที่ตอบโจทย์ทั้งการพักผ่อนและการลงทุนในอนาคต ฝากกดติดตามไว้เพื่อรอคลิปเต็ม คลิปเต็มจะมาเร็วๆนี้